สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราอยู่ในเกม Good Pizza Great House เอ้ยใช่เปล่าวะไม่รู้ว่าลืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน เออ ร้าน <laughs> อะไรดีวะ เดี๋ยวขอคิดชื่อนะ <coughs> อืม เออ เปิดเปิดเปิดแล้วเจ๊ง Pizza house ครับผม วันนี้เราสู่วันที่สองของการเปิดร้านนะครับผมไปลองเล่นมาแล้ว เมื่อกี้เขาสั่งอะไรผมไม่รู้ผมลืมร้านมั่วๆเลย ที่รู้คือเขาเป็น คู่แข่งฝ่ายตรงข้ามนะ เราใส่ ใส่เอคลิปใส่ตามนี้เลย ใส่ตามนี้เลย ชึบโอเค ใส่เยอะๆให้มันให้มันกินแล้วอ้วนเลย โอเค แล้วก็รอ เติมน้ำมัน เปิดแล้วเจ๊งโภชนะ เอ้ย เปิดแล้วเจ๊ง Pizza house <laughs> ชื่อร้านโคตรดีเลย เราหั่นให้เขาแบบดีๆ ไม่เบี้ยวไม่ตรง <laughs> โอ้โห โอ้โห แบ่งๆกินชิ้นเล็กๆ อือหือ ใครสอนให้กินอย่างนี้ ใครสอนให้หั่นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> สมควรแล้วที่ตั้งชื่อนี้เนี่ย โอเค เราหั่นอีกนิดนึง ใส่กล่อง เสิร์ฟ ว้าว โอ้โห โอ้โห พี่พี่ว้าวด้วยเหรอ พี่พี่เปิดกล่องพี่ได้ว้าวเนี่ย <coughs> เปปเปอโรนี่ ใส่ชีสไหมวะ เออ ลืมแล้ว ใส่ชีสไหมเปปเปอโรนี่ไหม เออ ใส่เปปเปอโรนี่อย่างเดียวก็ได้ ใส่เยอะๆเลย ใส่ชีสนิดนึง โอเค แถมชีสให้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ติ้งมาแล้ว โห หั่นก็เบี้ยว โอ้ ชีวิตผม <laughs> กินให้อร่อยนะครับ โอ้เจ๊อย่าวีนี่ โอ้โห หั่นแค่นั้นเอง ฮัลโหล ไอเกตแอบ เปปเปอโรนี่ โอเค จัดไปยาย ใส่ชีสแถมแถม เผื่อได้รางวัลเผื่อได้เงิน มั้งนะ สามสี่หนึ่งสอง ใส่แค่นี้พอละ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะเนี่ย กลัวโดนหักเงิน มันมันจะเจ๊ง เพราะอย่างนี้แหละ เออต้องหั่นให้ยายดีๆ ชืบอ่า ผมว่าหน้าวันวันต่อต่อไปมันน่าจะไม่มีบอกแล้วล่ะว่ามันมีเส้นบอกแล้ว โอเค alright โอเค ยาย สวย พิซซ่าอะไรนะ One zero king of pizza one อ่ะ Get up pepperoni pizza cheese เออยังงงอยู่ ชีสกับเปปเปอโรนี่เหรอ ผมไม่รู้ <laughs> ใครใครใครไปออกช่วยบอกด้วยนะ โอเค เราใส่เปปเปอโรนี่ให้เยอะๆอ่า ผมว่าต่อไปมันน่าจะไม่มีเส้นให้บอกแล้ว ใช่เปล่าวะ เมื่อกี้ไอ้ตรงก็อะไรไอ้อะไรวะ นั่นแหละ ไม่รู้ เสิร์ฟ อืม โอเค โอเค ทิป ทิป ทิปล่ะ ให้แล้วใช่ไหม หรือว่ายัง ซอสชีส ซอสชีส ใส่ชีสอย่างเดียวเหรอ ผมอ่านถูกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขี้เกียจอ่าน เฮ้ยลืม ทานให้อร่อยนะครับ สมควรแล้วตั้งชื่อนี้อ่ะ เออ จริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราแบบต้องหั่นดีๆชิบกินให้ โอ้โห ติดลบแล้ว เอาแล้วงานนี้ ปิดร้าน ยอดขาย โอ้โห โอ้โห เปิด เปิดแล้วเจ๊ง Pizza house มาจริงๆด้วย รอ โอ้ย ลืม เงินไม่มี โอ้โห เน็ตก็ไม่ได้เปิด เราซื้ออะไรกันนี่ แพงนั่นเลย เออ ค่อยซื้อแล้วกัน ไม่ดู ไม่ดู มีของมาส่งครับ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค มันคืออะไร น้ำมัน อันนี้เก็บ เก็บเงิน เก็บเหรียญ อ๋อ Have a great day เอ้ย อ่านไม่ทัน มาอีกแล้วเหรอลุง ทำมั่วๆเลย <laughs> ทำมั่วๆเลยก่อน นอกสอนนอกสอนรู้แล้ว ใส่ชีส เช็ค เปอร์นี่ ใส่อันเดียว ใส่แค่นี้พอ เออ เดี๋ยวชีสนะลุง รออบ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ